ดูนะทุกคน นี่ ใหญ่ไหม สตรอเบอรี่เกาหลี หวานอมเปรี้ยวหน่อยๆ อร่อยมาก สวัสดีค่ะ 안녕하세요 อยู่กับช่อง CU หนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์ วันนี้เราก็จะมากินสตรอเบอรี่เกาหลีกันนะคะทุกคน มา มากินกันเลย แกะก่อน สตรอเบอรี่เนี่ย เราล้างมาแล้วนะ ล้างเรียบร้อยแล้ว แล้วก็แพ็ค ทุกคนดู ใหญ่มากเลย ใหญ่มาก สตรอเบอรี่อันเนี้ยเราซื้อมาจากร้านขายผลไม้เกาหลีนะ อืม อร่อย หวานหวานอมเปรี้ยว อืม ไปหลายคำแล้วยังไม่หมดเลย ลูกใหญ่มาก ลูกที่สอง ดูนี่ ดูนี่ ดูนี่ใหญ่ไหม อร่อยมาก อืม อืม ลูกนี้หวานมาก หวานกว่าลูกตะกี้อีก อู้ กินให้หมด ทุกคน เราจะเลือกกินลูกแดงๆก่อนนะ ลูกใหญ่ๆก่อน อืม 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 หวานอมเปรี้ยวหน่อยๆ อร่อยมาก ซื้อมาจากร้านขายผลไม้เกาหลีเลย ราคาก็ไม่ได้แพงมากนะ อืม เริ่มอิ่มแล้วทุกคน กินไปไม่กี่ลูกเองเริ่มอิ่มแล้ว ดูนี่ น่ากินมาก อืม ลูกนี้กินลูกนี้ดีกว่า หวานฉ่ำๆ อืม มาดูลูกข้างล่างสิ ว่าแดงไหม นี่ แดง ไซส์นี้เขาคัดเกรดมาให้แล้วนะคะ อืม อืม ลูกนี้อร่อย อืม ลูกนี้หวาน อืม ลูกนี้ นี่ก็ใหญ่น่ากิน ข้าวเหนียวไม่หมดเนี่ย อืม อีกคำหนึ่ง อีกคำหนึ่ง อืม ลูกข้างล่างนี่ไม่ค่อยแดง ลูกนี้แอบเปรี้ยวนิดนึง ไม่นิดนึงแล้วมั้ง ลูกนี้ก็น่าจะเปรี้ยวนะ อืม ผิดคาดฮะ มันไม่เปรี้ยว มันหวาน อืม โอ้ยลูกนี้น่ารักจังเลย อุ๊ย น่ารักบองเบล แดงจนมาถึงตรงนี้เลย ดูนี่ ดูนี่ อืม อืม หวานซะด้วย อืม หน้าตาดีไม่พอหวานด้วย อืม เหมือนคนกินเลย อืม อืม เริ่มอิ่มมากแล้วทุกคน อิ่ม เหมือน เหมือนกินน้ำปั่นสตรอเบอรี่หลายแก้วรวมกัน อืม อร่อย ทุกคนเรากินไม่ไหวแล้ว เราอิ่มมากแล้ว คือกินสตรอเบอรี่อันนี้หมดก็คือข้าวอ่ะไม่ต้องกินเลยอิ่มมาก นี่เดี๋ยวเราจะกินลูกนี้เป็นลูกสุดท้ายแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราจะเอาให้ดูว่ามันใหญ่แค่ไหนนะ นี่ดูนะ ดูนะ ดูนะทุกคน นี่ ใหญ่ไหม สตรอเบอรี่เกาหลี อืม อืม อร่อย อืม อืม สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะทุกคน อย่าลืมกดติดตามช่อง CU หนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์ ด้วยนะคะ ไปแล้วแหละทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย